สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาจ้าเมนูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นผัดเผ็ด หมูสามชั้นนะคะ นี่เลยจ้าก็จะมีหมู มีพริกแล้วก็มีใบกะเพรา ก็จะใช้เครื่องแกงเผ็ดนะคะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ แล้วก็จะมีพริกแดงมีกระเพรา อันนี้เป็นเครื่องแกงเผ็ด เครื่องพร้อมแล้วเราก็ไปผัดกันเลยจ้า ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าหมูสามชั้นจะมีความมันอยู่แล้วนะคะ กระทะร้อนนะคะ ก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลย อันนี้จะเป็นเครื่องแกงเผ็ดนะคะ ผัดเผ็ดหมูสามชั้น เริ่มมีกลิ่นฉุนแล้วนะคะ เจียวพริกเครื่องแกงให้หอมก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่หมูนะคะ วันนี้จะผัดแบบแห้งๆนะคะ หมูสามชั้นนะคะ ก็ทำอาหารได้หลายอย่างเลย ส่วนมากแล้วก็จะนำมาต้มกับผักกาดดอง ต้มกับหน่อไม้นะคะ วันนี้จะเอามาผัดเผ็ดนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ ไม่ต้องแรง เดี๋ยวเครื่องแกงจะไหม้ซะก่อนนะคะ เครื่องแกงหอมแล้วเราก็ใส่หมู ที่เราหั่นเตรียมไว้เลยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้หมูสุกก่อน นี่จ้า วันนี้จะผัดแบบแห้งๆไม่ใส่น้ำนะคะ กลิ่นหอมมากเลย แล้วก็ฉุนด้วยนะคะ ผัดแบบง่ายๆบ้านๆนะคะ มีหมูสามชั้นอยู่ในตู้เย็นก็ ทีแรกว่าจะต้มผักกาดดองนะคะ ไม่ต้มแล้วจ้านำมาผัดเผ็ดก่อน กลิ่นหอมมากๆเลย นี่จ้า หมูสุกนะคะ เราก็ใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ เครื่องปรุงรสจ้า ตามด้วยน้ำมันหอย กลิ่นหอมมากๆเลย นี่จ้า ง่ายๆนะคะ ก้นกระทะเริ่มไหม้แล้วนะคะ เราก็เบาไฟนิดนึง เติมด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ จะตัดกับเครื่องแกงเผ็ด ก็จะทำให้ไม่เผ็ดเกินนะคะ ใส่พริกแดงที่เราหั่นลงไปเลยนะคะ พริกแดงอันนี้จะเป็นพริก ขี้หนู ไม่มีพริกเม็ดใหญ่นะคะ ก็ใช้พริกแบบนี้นะคะ นี่จ้าหอมมากๆเลยนี่นะคะ ก็สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะ ผัดเผ็ดหมูสามชั้นนะคะ อร่อยอร่อยแบบ ง่ายๆนะคะ นี่จ้าสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปใส่จานกันเลย แล้วกินกับข้าวร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับผัดเผ็ดหมูสามชั้นนะคะ กลิ่นหอมฉุยเลย ไปเลยจ้าใส่จานกันเลยนะคะ นี่จ้าเป็นยังไงคะเพื่อนๆน่ากินไหมเอ่ย นี่นะคะ เครื่องแกงเผ็ดๆกินกับข้าวร้อนๆอร่อยมากๆเลย ก็ชวนเพื่อนมากินข้าวด้วยกันนะคะ คลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ มาจ้าไปกินข้าวกัน สวัสดีค่ะ